สวัสดีครับเสือโหยครับ อ่ะมื้อนี้ ผมสิมาเฮ็ดเมนูที่เอ่อ เอฟ ซี เรียกร้องหลายที่สุดในขณะนี้เลยอ่านั่นก็คือลาบเป็ดอ่ะ ผมลาบเป็ดผมเนี่ยผมเฮ็ดเอ่อสองสูตรนะครับเด้อแต่ว่ามื้อนี้เอาสูตรนี้ก่อน เดี๋ยวอีกคลิปนึงผมสิแบ่งเป็นสองคลิป เอาสูตรนี้เฮ็ดจังไดเบิ่งกันเลยครับ กระเทียมกับรากผักชีครับอ้าวซับๆแล้วก็เจียวเลยครับเจียวเลย เจียวไฟอ่อนๆเนี่ยขึ้นกลิ่นหอมครับ อ่ากระเทียมเป็นสีน้ำตาลแล้วหอมแล้ว หลังจากนั้นใส่หนังมันครับหนังเป็ด เคี่ยวเข้าไป เคี่ยวเข้าไปให้ ให้หนังเป็ดเนี่ยน้ำมันมันออก น้ำมันจากเป็ดเนี่ยออกน้ำมันจากหนัง นี่ละอ่ากลิ่นหอมขึ้นมาเลยหอมกระเทียม สูตรนี่หอมกระเทียมสูตรเนี่ย อ่าเคี่ยวให้หนังนี่เลยหนังสุกเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไตกับตับเนี่ย เอาไปลวกก่อนเด้อครับเอาไปลวกแล้วจะค่อยมาหั่นอ่าแต่ว่าบ่ต้องลวกให้สุกลวกให้มันส่งแข็งโตแล้วก็หั่นง่ายเอาลงเลยครับ อืม หลังจากนั้นเขาก็เป็ดเตี๋ยวสับไปเดี๋ยวลงเลยครับ ใส่เกลือไปประมาณช้อนชาหนึ่ง ใส่น้ำซุปไปนิดนึงครับกันกระเทียมใหม่ อ่าเพราะว่าเขาขัวมาโดนแล้วเดี๋ยวกระเทียมมันสิใหม่ ให้มีน้ำคลุกคลิกนิดนึง นี่ละพักกันขอมาหลายก็เลยเสียในเบอร์ ออเดอร์ก็ได้ อ่ะโอเคครับสุกแล้วเอามาใส่กระมัง เอามาครับเอามาปรุงกันเลยบัด ผงชูรสช้อนชาครึ่งครับ ช้อนชาครึ่ง น้ำปลาช้อนครึ่งก่อน อ่าจะคอยชิม น้ำบักนาวช้อนครึ่ง น้ำกระเทียมดองครับช้อนหนึ่ง เดี๋ยวผมสิบอกนะครับน้ำกระเทียมดองเนี่ยที่ผมใส่เนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นตัวกลางระหว่างน้ำปลา อ่าระหว่างน้ำปลากับน้ำบักนาวมันสิดึงมาให้มันพอดีกัน เออมันสิ balance กันบอกยังไงไม่ได้เป็นตัวกลางอ่า โอ้หอมกระเทียมครับหอมกระเทียมครับ ผู้ใดมักเข้มเขาก็ยังค่อยเพิ่มเอาเออมักเข้มหรือมักเปรี้ยวเขาก็ อ่าเขาก็ยังใส่หลายกว่ากันหมายถึงว่า อ่าเวลาปรุงเนี่ยน้ำปลากับน้ำมะนาวเนี่ยให้ซ้ำกันเสมอให้ให้ใส่ทอกันตลอดไปเอ่อนอกจากว่าเขาจะมักเปรี้ยวเขาก็ยังสมมุติว่าน้ำมะนาว เอ่อสองซ้อนน้ำปลาให้ใส่ซ้อนเครื่องแบบนี้ครับเออถ้าเขามักเปรี้ยวนะเออถ้าเขามักมักเข้มกับสลับกันเออแต่ว่านี่ผมใส่ซ้ำกันเพราะว่ามันจะเป็นรสกลางๆอ่า
ดูนะครับได้นะ
ข้าวคั่ว ซ้อนเครื่อง
ไอเด็กครับได้ไหม
พริกป่นหนึ่งช้อน แล้วก็ลูกโดดซ้อนหนึ่งครับ เอ่อเพิ่มสีสันให้มัน แล้วก็หอมซอย หอมเปรย์ หรือผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชีไทย คนเลยครับบัดนี้ เดือนหนึ่งก่อน เอาโอเคบัดนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ ใส่จานเลยครับ อ่าเสร็จแล้ว นี่ละลาบเป็ด ฉบับนอนนา อืม หลังจากนั้นเขาก็โรยนี่ครับหอมเจียว หอมเจียว ใบมะกรูด แล้วก็พริกทอด อ่า วันนี้ วิธีเฮ็ดลาบเลือด